สวัสดีครับ ผมนิวนะครับเซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับจากเพจฟอร์ดฟอร์ดนิวกับเบลนะครับวันนี้จะพามาดูนะครับตัว Wildtrak Bi-turbo นะครับก็คือ Wildtrak เนี่ยเป็นเทอร์โบคู่นะครับเครื่อง 210 แรงม้า 500 แรงบิดนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,159,000 นะครับเป็นราคา มาตรฐานนะแต่ราคากลาง แต่คันนี้เป็นสีขาวมุกก็จะอยู่ที่ 1,169,000 นะครับตัว Bi-turbo เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนอกจากกำลังเครื่องที่เป็น 210 แรงม้า 500 แรงบิดแล้วเนี่ยเขาก็จะมีครับ ฟังก์ชันเสริมต่างๆ ออปชันนะครับอย่างเช่นนี้ครับเขามีเซ็นเซอร์หน้ามาให้นะครับนี่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นะครับ4จุดนะครับนี่นะครับหล่อๆเลยแล้วก็มีเรดาร์นะครับจะอยู่ตรงนี้กล่องเรดาร์นะครับก็คือรถตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับตัวท็อปขับ 4 แต่แค่ไม่มีระบบขับ 4 เท่านั้นเองนะครับต่างกันแสนกว่าๆนะครับก็แล้วแต่เราจะเลือกกับการใช้งานตัวรถนะครับ ว่าเราอยากได้ขับในเมืองแล้วก็รถก็ประมาณนี้เนาะเราก็จะแต่งประมาณนี้นะครับรถก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเรดาร์ทำงานพร้อมกับอะไรนะครับ ก็จะมีกล้องครับนี่มีกล้องมาให้มีกล้องด้านหน้าคันนี้เป็นกล้อง 360 องศานะครับ มีกล้อง 300 องศาด้วยนะครับคันนี้แต่งอะไรไปบ้าง ฟังฟังก์ชันไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวฟังก์ชันเนี่ยมันเยอะนะครับรายละเอียดเยอะเดี๋ยวดูของแต่งก่อนนี่จะค่อยๆใส่เรื่องฟังก์ชันเข้าไปนะครับทีละนิดทีละนิดเนาะคันนี้เนี่ยแต่งเป็นชุด Y นะครับชุด Y ชุด Y ทำไมต้องเรียกว่า Y เพราะว่า ตัวชุดเนี่ยเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยครับอย่างกันชนด้านหน้าเนี่ยก็จะยื่นออกมานิดนึงครับแล้วก็จะกว้างขึ้นเหมือนกับรถ Raptor นะครับเหมือนกับ Raptor ทรงเนี่ยจะเหมือน Raptor เลยนะครับนี่พอใส่ชุด Y เข้าไปนะครับนี่แล้วก็กระจังหน้าแล้วก็ใส่ชุด ครอบเข้าไปนะครับเป็นตัว FORD นะครับนี่ถ้าใครไม่ชอบตัวครอบแล้วก็เปลี่ยนกระจังไปเลยก็ได้นะครับนี่นะครับแต่นี้ก็จะเป็นทรงที่แบบมีชุด Y มาให้แล้วก็ใส่ชุดครอบตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นครอบโลโก้นะครับแล้วก็ใส่ครอบไฟหน้าสีดำด้านนะครับแล้วก็ชุด Y เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัวกันชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ชุดคิ้วล้อแบบนี้นะครับ4ชิ้น 4 ชิ้นเลยมีมาให้เลย 4 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ครับสังเกตตัวนี้จะเป็นโลโก้คำว่า Y นะครับนี่เป็นงาน เลเซอร์เข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้นะนี่เป็นแบบนี้นูนๆจับแล้วจะรู้สึกว่านูนๆเลยคำว่า Y ตัวนี้นะครับนี่รถนี้ เดี๋ยวต้องล้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนส่งมอบเนาะคันนี้ก็จัดทรงนะครับ ยกขึ้น 2 นิ้วนะครับ ยกหน้าขึ้น 2 นิ้วหลังขึ้น 2 นิ้ว แล้วก็ใส่กับล้อขอบ 20 ที่เป็นลายดาวแบบนี้นะครับ เป็นสีดำเงาแล้วก็เป็นงาน milling เป็นสีเงินสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ แล้วก็ใส่กับยางขนาด 33 นิ้วนะครับ เป็นของโอตานิเป็นยาง AT นะครับ ตัวนี้เป็นยาง AT ก็ใช้งานได้ ทุกสภาพถนนนะพี่ยางนี้คือวิ่งถนนลาดยางถนนปูนถนนขรุขระลูกรังอันนี้ใช้ได้ดีเป็นยาง AT นะครับนี่สังเกตสัญลักษณ์ตัวนี้ครับจะเป็นเขียนคำว่า Bi-turbo นะครับตัวนี้ ก็คือเป็นเทอร์โบ 2 ลูกนะครับนี่มีการทำงานที่รอบเครื่องยนต์ต่ำและรอบเครื่องยนต์สูงนะครับตัว Bi-Turbo นะครับถัดมาจากโลโก้ Bi ก็จะเห็นตัวนี้ครับที่กระจก นะครับใต้นี้ตัวใต้นี้คือกล้องอีกหนึ่งตัวนะครับไว้มองทางด้านข้างครับก็มีพวก blind spot มีอะไรทำงานให้ครบพวกฟังก์ชันรักษาความปลอดภัยของผู้ขี่เนี่ยบอกเลยว่า Ford Wildtrak ตัวนี้ทำมาให้ครบมากๆนะครับนี่คันนี้ แล้วก็ของแต่งนะครับ ที่ติดไปก็จะมีครอบมือจับนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับราวหลังคามีอยู่แล้วมากับตัวรถแน่นอน Wildtrak นะครับสำหรับ XLT จะไม่มีนะครับจะมีเฉพาะมาในรุ่น Wildtrak นะครับนี่แล้วก็สติกเกอร์ก็ติดใหม่นะครับเป็นคำว่า Ranger Wildtrak แล้วก็ศาสตร์เป็นลายโคนมาทางด้านหลังเลยนะครับสวยๆเลย แล้วก็ roll bar ตัวนี้นะครับก็จะเป็น roll bar เดิมของ Wildtrak ที่มากับรถเลยนะครับเป็น roll bar เดิมมาให้แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นไงครับนี่ Wildtrak เขาจะมีที่เหยียบด้านหลังเหมือนกันนะครับ ตัวไฟท้ายเขาก็จะเป็นไฟท้าย แบบนี้เป็นสี แดงกับดำนะครับจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี blind spot ทางด้านหลังด้วยนะครับตัว Bi-Turbo เนาะนี่ก็ชุดท้ายคันนี้ก็แต่งด้วยนะครับมองข้างหลังอาจจะเหมือน XLT นะพี่เพราะว่าคันนี้ลูกค้าสั่งพ่นกันชนจากสีกาไฟเนี่ยทำเป็นสีขาวเพื่อให้เข้ากับตัวรถเลยแบบนี้ก็สวยสวยอีกแบบหนึ่งนะครับคันนี้ใส่ชุดครอบฝาท้ายด้วย FORD สีดำนะครับตัวนี้แล้วก็อะคริลิกคำว่า Ranger นะครับเป็นสีดำเงานะครับมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้นี่กล้องหลังฝั่งโลโก้คันนี้จะมีกล้องทั้งหมด4ตัวนะครับมีด้านหน้าด้านหลังแล้วก็กระจกซ้ายขวานะครับเดี๋ยวดูภายในของตัว Wildtrak ตัว Bi-Turbo กันว่าจะสวยขนาดไหนแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรดีๆบ้างนะครับ นี่เลยพอเปิดประตูเข้ามาปั๊บนี่คือภายในของ Wildtrak ครับก็จะเป็น พวกพวงมาลัยไฟฟ้าเบาะหนังนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆตัวจอเนี่ยเขาเป็น 12.4 นิ้วนะครับแล้วก็มีกล้อง 360 องศามาให้ด้วยนะครับครบขั้นครบขั้นปุ่มสตาร์ทก็จะเป็น Engine Start นะครับเป็น Push Start นะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับนี่สามารถปรับได้แล้วก็สามารถปรับ ลดแสงเพิ่มแสงได้แล้วก็ปรับความให้ไฟเนี่ยปรับขึ้นปรับลงได้นะครับสมมติว่าเราขนของหนักๆเนี่ยไฟจะไปแยงตาคันข้างหน้าแล้วก็สามารถปรับ ให้ตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยกดลงมาได้ด้วยกันแค่นี่ใช้นิ้วลูบๆตัวนี้ครับจะมีตัวเลขบอกนะครับว่า นี่เลยง่ายๆครับพี่อันนี้ รถเนี่ยทำมาเพื่อ ความสะดวกสบายของลูกค้าโดยเฉพาะนะครับสำหรับ Ford ตัวนี้นะเป็น Wildtrak นะครับตัว Bi-Turbo นะครับตัวอื่นๆก็ทำมาดีเหมือนกันแต่ตัวนี้ออปชั่นมาเต็มนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,169,000 บาทนะครับสีขาวเนี่ยเพิ่ม 10,000 บาทก็คือ 1,169,000 บาทปกติจะ 1,159,000 บาทนะครับแล้วก็แต่งหล่อๆแบบนี้ออกจากโชว์รูมนะครับอยากได้รถหล่อๆ แบบนี้ก็ต้องทักนิวกับเบลมานะครับในเพจนะครับหรือจะโทรมาที่เบอร์ทางด้านล่างนี้นะครับก็ จะมีโปรโมชั่นแนะนำนะครับลูกค้าอยากได้โปรแบบไหนลองบอกนิวก็ได้ครับพี่มีเงินดาวน์เท่านี้ 2 0 0 0 0 3 0 0 0 0 4 0 0 0 0อยากดาวน์นี้แล้วก็อยากแต่งแบบนี้บอกนิวได้เลยกับเบลได้เลยนะครับเดี๋ยวจะจัดแคมเปญให้แบบคุ้มๆกันเลยนะครับได้รถหล่อๆแบบนี้กลับบ้านไปใช้งานกันเลยนะครับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับที่เพจ Ford Ford นิวกับเบลนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปเท่านี้ก่อนคลิปหน้ามีรถเด็ดมาให้ดูอีกแน่นอนนะครับพี่สวัสดีครับ